迎接每个汹涌澎湃。
เพราะว่า ข้าจะคอยจับตาดูเจ้าด้วยตัวเองตลอด
ข้าไม่กลับไปหรอก เส้นทางนี้ข้าจะต้องเดินหน้าอย่างเดียว ย้อนกลับไปไม่ได้
คนอย่างเจ้านะ น่ารำคาญจริงๆ แต่บางที ก็พอมีประโยชน์อยู่บ้าง
หมายความว่ายังไง
ภาพขุนเขาทะเลร้อยปีศาจ เจ้าเผาได้ดีมาก
คือ ไม่ใช่ข้านะข้าเปล่า ท่านพูดอะไรเน่ะเรื่องนี้ผ่านไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ท่านอย่าพูดจาเหลวไหลได้ไหม
เลิกเสแสร้งได้แล้ว เจ้าคนโกหกที่เจตนาไม่ดี
ฮะ อย่าบอกนะว่าท่านจะฆ่าข้าอีกแล้วนะ
ไม่หรอก สำหรับเรื่องนี้แล้ว เราเป็นพันธมิตรกัน
ฮะ เป็นพันธมิตรแล้วเหรอ
ภาพขุนเขาทะเลร้อยปีศาจเป็นอาวุธเวทที่ล้ำค่าในโลก มันถักจากไหมน้ำแข็งทางเหนือ น้ำหมึกแต่ละรอยบนนั้นล้วนเกิดจากพลังวิญญาณวิเศษ หากไม่มีข้าคอยช่วย เจ้าคิดว่าตะเกียงดวงเดียวจะเผาได้อย่างนั้นเหรอ
โอ้ท่าน นี่ ที่แท้ท่านเป็นคนเผาเหรอ แต่ ท่านก็ยังโดนคำสาปเผาใจนี่นะ แล้วท่านยังสาบานต่อฟ้าว่าขอให้โดนฟ้าผ่าบอกว่าท่านไม่ได้ขโมยภาพขุนเขาทะเลร้อยปีศาจเด็ดขาดนะ
ใช่ เพราะคนที่ขโมยภาพขุนเขาทะเลร้อยปีศาจ คือเจ้า
ฮะ นี่ท่าน แล้วทำไมท่านถึงเอาแต่พูดว่าข้าทำตัวลับๆล่อๆสงสัยข้าล่ะ
ตอนนั้นข้าอยากจะฆ่าเจ้าปิดปากจริงๆ
โอ้ร้ายกาจ ท่านนี่มันเป็นบุรุษเจ้าเล่ห์เพทุบายจริงๆ
ถ้าพูดถึงความเจ้าเล่ห์เพทุบายแล้ว <laughs> เราสองคนน่าจะเป็นคนประเภทเดียวกัน
ใครเหมือนกับท่านล่ะ
งั้นเหรอ พี่หญิงข้านึกว่าเจ้าจริงใจต่อนาง นึกว่าเจ้าเห็นนางเป็นสหายจริงๆถึงได้เข้าใกล้นางดีต่อนางแต่ข้ารู้ว่า เจ้ามีจุดประสงค์อื่น ข้าเผาภาพขุนเขาทะเลร้อยปีศาจเพื่อปกป้องพี่หญิงไม่ให้นางต้องเผชิญหน้ากับย่วนนีตอนที่ยังไม่มีแผนรอบคอบ ส่วนเจ้าทำทุกทางเผาภาพขุนเขาทะเลร้อยปีศาจ เพื่ออะไรกันแน่ ไม่พูดก็ไม่เป็นไร ยังไงข้าก็ต้องรู้เข้าสักวัน เออจริงสิ ก่อนหน้านี้เจ้าเคยถามข้าไม่ใช่เหรอว่าเหตุใดถึงช่วยพูดให้เจ้ารับปากว่าจะพาเจ้าเดินทางไปด้วย <laughs> เพราะว่า ข้าจะคอยจับตาดูเจ้าด้วยตัวเองตลอด และฉีกหน้ากากของเจ้า